แล้วทำไมวันนี้ป๊าป๊าไม่ไปส่งคะ
ถ่ายตรงนี้ดีกว่ามาค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าตรงนี้มันแดด
โอ้โหพอแล้วค่ะ ไม่มีส่วนร่วมแล้ววันนี้ <laughs> ขึ้นค่ะขึ้น กินอะไรมาหรือยังคะ
ยังค่ะนอกจากกล้วย
นอกจากกล้วยกินกล้วยมาคนละกี่ลูก
หนึ่งลูกค่ะ
ฮึบ สลามก่อนระวังรถ พี่มินด้วยพี่มินด้วย ไป แอฟ โอเค มารับเร็วๆนะ
เนี่ย
ทำไม
จะไปเรียนแล้ว
ฮะ
ไปเรียนแล้วนะ ไปกันเรียน
ไปเรียนกันไปเรียนกัน มาเชฟ อัสสลามุอะลัยกุม โอ้โหผมเท่เลย โอ้ยโอ้ย ผมโคตรเท่เลยดูดิ หันมาที่
คนเกิด คน
ตามสลามปะ
เกมพี่มินด้วยพี่มินด้วย เอ้า <laughs> เดี๋ยวค่อยใส่ค่ะกระเป๋า ไปจับไปจับไป